สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารเอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิด Golden Circle ที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว แต่เอกสารนี้พาเราไปไกลกว่านั้น คือดูว่าจะเอามาใช้สร้างความไว้วางใจจริง ๆ ได้ยังไง ใช่ค่ะ คือหัวใจหลักที่เอกสารนี้เขาชี้เลยนะ คือการมี Why หรือความเชื่อที่ชัดเจนเนี่ย มันเป็นแค่เอ่อจุดเริ่มต้นเองนะคะ สิ่งที่ท้าทายกว่านั้นเยอะเลยคือ แล้วเราจะพิสูจน์ Why ของเราให้คนอื่นเห็นได้ยังไง ซึ่งในเอกสารบอกว่าต้องมี สาม เสาหลักที่มันต้องทำงานคู่กันไป ขาดอันไหนไม่ได้เลย
ใช่ครับเอ่อวันนี้เราจะมาดูกันแล้วครับว่าไอ้สามเสาหลักที่ว่าเนี่ยก็คือความชัดเจนใน Why หรือ Clarity นะครับ แล้วก็วินัยใน How หรือ Discipline แล้วก็ความสม่ำเสมอใน What หรือ Consistency เนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไง เพื่อจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าความน่าเชื่อถือหรือ Authenticity ขึ้นมาได้ แล้วไอ้ความน่าเชื่อถือนี่แหละครับ มันคือสะพานสำคัญเลยนะ ที่จะพาเราไปสู่ความไว้วางใจหรือ trust ที่แบบแข็งแรงจริง ๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้องค์กรหรือผู้นำดึงดูดคนเก่งๆ ดึงดูดลูกค้า สร้างความสำเร็จที่มันยั่งยืนได้จริง ๆ ครับ
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่าทำไมบางองค์กร บางแบรนด์ หรือผู้นำบางคนเนี่ย ถึงแบบได้ใจคนไปเต็ม ๆ เลยในขณะที่บางคนแบบพยายามแทบตายก็ยังดูเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เอกสารนี้เหมือนจะบอกใบ้ว่า why เนี่ยเป็นแค่คำประกาศเฉย ๆ แต่ how กับ what ต่างหากคือบทพิสูจน์ของจริงในสนามรบ โอเค งั้นเรามาลองเจาะลึกกันเลยค่ะว่า สาม เสาหลักนี้มันทำงานยังไง เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนนะคะ เอกสารเขาย้ำเลยว่า why ที่ดีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ ต้องมีโครงสร้างมารองรับด้วย เหมือนเรามีเข็มทิศดีๆแล้ว แต่ถ้าไม่มีแผนที่หรือไม่มีวินัยในการเดินทาง มันก็ไปไม่ถึงไหนอยู่ดี ใช่ไหมคะสามเสาหลักนี้ก็เหมือนเป็นโครงสร้างนั้นเลย
ครับผม เสาแรกเลยนะฮะ คือความชัดเจนของ Why อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่ามีสโลแกนสวยๆ หรูๆ นะครับ แต่มันคือการที่องค์กรหรือตัวผู้นำเองเนี่ยต้องต้องตกผลึกจริงๆอะครับ ต้องเข้าใจแก่นแท้เลยว่า ความเชื่อของเราคืออะไร จุดประสงค์ที่เราทำสิ่งนี้อยู่คืออะไร ต้องชัดเจนมากๆ จนมันกลายเป็นเหมือนเอ่อเกณฑ์หลักในการตัดสินใจแทบทุกเรื่องไปเลย ไม่ใช่แค่ท่องจำได้ แต่ต้องตอบจากใจได้จริง ๆ ว่าทำไมเราถึงทำสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วความสำคัญของความชัดเจนตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กเลยครับ ดึงดูดคนที่เชื่อเหมือนกัน หรือเห็นคุณค่าแบบเดียวกันเนี่ยเข้ามาหาเราเองเลย attraction ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเอออยากเชื่อมต่ออยากเป็นส่วนหนึ่ง เพราะเขาเก็ตว่าจุดยืนเราคืออะไร เจตนาจริง ๆ ของเราคืออะไร ต่อมาเสาที่ สอง วินัยของ how เสานี้เป็นตัวเชื่อมที่ผมว่าสำคัญมากเลยนะ มันคือการแปลง why ที่บางทีมันดูเป็นนามธรรมมากๆเนี่ยให้กลายเป็น
หลักการปฏิบัติ หรือค่านิยมที่มันจับต้องได้ ยึดถือปฏิบัติอย่างจริงจังครับ ไม่ใช่แค่วิธีการทำงานนะฮะ แต่เป็นหลักการที่จะบอกว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไรบ้าง เพื่อให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องกับ why ที่เราป่าวประกาศเอาไว้ มันคือการสร้างวินัยให้องค์กร ให้คนในทีมเดินตามความเชื่อนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดถึงมันลอยๆ วินัยตรงนี้นี่แหละครับ ที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่า เฮ้ย องค์กรนี้ไม่ได้มีแค่ฝันนะ แต่มีแผนมีระเบียบจริง ๆ ในการจะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา มันเป็นการให้แนวทาง guidance ที่ชัดเจนว่า เออ ถ้าจะอยู่ด้วยกันภายใต้ why นี้นะ เราต้องมีพฤติกรรมแบบไหน เราต้องยึดถือคุณค่าอะไรในการทำงาน การตัดสินใจต่างๆ และเสาสุดท้ายครับ ความสม่ำเสมอของ what Consistency of what อันนี้คือบทพิสูจน์ของจริงในสนามเลยครับ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์กรทำแล้วก็พูดออกไปสู่โลกภายนอก ตั้งแต่ตัวผลิตภัณฑ์เอง บริการ การตลาด การสื่อสาร วัฒนธรรมองค์กร หรือแม้แต่วิธีที่เราปฏิบัติต่อพนักงาน ต่อลูกค้า ทุกอย่างเลยนะครับ มันต้องสอดคล้องกัน และต้องเป็นหลักฐานที่สะท้อนแล้วก็ยืนยัน why อันนั้นของเรา อย่างต่อเนื่อง บทบาทของเสาอันสุดท้ายนี้คือการสร้างความน่าเชื่อถือ authenticity ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ครับ คือพอคนเห็นว่าองค์กรนี้ เออ พูดอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้จริง ๆ นะ แล้วทำสม่ำเสมอด้วย ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดหรือแบบหน้าไหว้หลังหลอก ไอการกระทำที่มันสอดคล้องกับคำพูด ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยแหละครับ มันจะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาเป็นความไว้วางใจ มันคือหลักฐานที่จับต้องได้มากที่สุดเลยครับ
อืม ฟังดูแล้วทั้ง สาม ส่วนนี้มันต้องไปด้วยกันจริง ๆ เลยนะคะ เหมือนกับว่าเอ่อถ้า why ชัดมากเลย แต่ขาดวินัยใน how เนี่ย ไอตัวการกระทำหรือ what มันก็อาจจะเป๋ไปเป๋มาไม่ตรงกับที่พูดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือถ้ามีวินัยใน how ดีมากเลย แต่ why มันไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก ก็อาจจะทำสิ่งที่ถูกต้องนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไปทำไมในภาพรวม
ถูกต้องครับ ทำไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีทิศทาง
แล้วถ้า why ก็ชัด how ก็มีวินัย แต่การกระทำหรือ what กลับไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำ อันนี้ความน่าเชื่อถือก็ไม่เกิดอยู่ดีเนาะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เอกสารเน้นย้ำเรื่องนี้มาก เรื่องความสมดุลแล้วก็การทำงานร่วมกันของทั้ง สาม เสา มันเหมือนขาเก้าอี้ สาม ขาเลยครับ ต้องแข็งแรงเท่าๆกัน ถ้าขาไหนอ่อนแอไปหรือหักไปเนี่ย เก้าอี้ที่ชื่อว่าความไว้วางใจมันก็ล้ม ตั้งอยู่ไม่ได้หรอกครับ ความน่าเชื่อถือหรือ authenticity ที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากการที่ทั้ง สาม ส่วนนี้มันสอดคล้องกันเป๊ะๆอย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพหลักการแล้ว ทีนี้ลองมาดูของจริงกันบ้างดีกว่า ในเอกสารมีกรณีศึกษาจำลองที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ลองมาดูกันนะคะว่าพอขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไปเนี่ย มันส่งผลเสียยังไง แล้วเราจะใช้หลักสามเสานี้เข้าไปแก้ไขได้ยังไงบ้าง กรณีแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องของแบรนด์เสื้อผ้าเพื่อความยั่งยืน แบรนด์นี้ประกาศ Why ชัดเจนมากว่า เชื่อในการผลิตเสื้อผ้าที่ไม่ทำลายโลก โหฟังดูดีมากเลย ดึงดูดลูกค้าสาย green ได้แน่นอน แต่ปัญหาคือ พอไปดูสิ่งที่เขาทำจริง ๆ หรือ what นะคะ กลับพบว่า เฮ้ย packaging ยังใช้พลาสติกอยู่เลย พนักงานเองก็ยังแบบ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องรีไซเคิลเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าการกระทำมันขัดกับคำพูดที่ประกาศไว้นะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ชัดเจนมากว่าปัญหามันอยู่ที่การขาดความสม่ำเสมอของ what คือสิ่งที่แบรนด์ทำในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะ มันสวนทางกับ why ที่ตัวเองพูดไว้ ผลคืออะไรครับ ความน่าเชื่อถือลดฮวบเลย ลูกค้าที่เขาซื้อเพราะเชื่อใน why เนี่ย เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ โดนหลอกหรือเปล่า หรือที่เขาเรียกกันว่า green washing อะครับ ซึ่งอันนี้มันทำลายความไว้วางใจได้แบบรุนแรงมากนะครับ ทีนี้ถ้าจะแก้ตามหลัก สาม เสาที่เราคุยกัน ก็ต้องกลับไปที่ clarity of why ก่อนเลย คือนิยามให้ชัดๆ ไปเลยว่า ไม่ทำลายโลกในความหมายของแบรนด์เราเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มีขอบเขตแค่ไหน จากนั้นก็สร้าง Discipline of how ขึ้นมา เช่นกำหนดเป็นหลักการปฏิบัติไปเลยว่า ทุกส่วนประกอบของสินค้าและบรรจุภัณฑ์ต้องมาจากวัสดุรีไซเคิลหรือย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปี X หรือพนักงานทุกคนต้องผ่านการอบรม และปฏิบัติตามแนวทางการจัดการขยะที่ยั่งยืนอย่างเคร่งครัดอะไรแบบนี้ และจากนั้นก็ค่อยแสดงออกผ่าน Consistency of what เช่น ลงมือเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดจริง ๆ แม้ว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นก็ตาม
จริงจังๆ แล้วก็ทำต่อเนื่องด้วย โอเคค่ะ ชัดเจนมาก มาดูกรณีที่ สอง กันค่ะ บริษัทเทคโนโลยีที่มีวิสัยทัศน์ บริษัทนี้มี Why คือเพิ่มพลังให้ผู้สร้างสรรค์ หรือ Empower Creators ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจริง ๆ กลับซับซ้อนมาก ใช้งานก็ยาก มีฟีเจอร์เยอะแยะไปหมด จนผู้ใช้รู้สึกท้อแท้มากกว่าที่จะรู้สึกว่ามีพลังเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ กรณีนี้เนี่ย เอกสารเขาชี้ไปที่การขาดวินัยของ HOW Discipline of How ครับผม คือแม้ว่า Why จะชัดนะว่าอยากจะเพิ่มพลังให้ Creators แต่กระบวนการพัฒนาหรือ HOW เนี่ย มันไม่ได้ยึดหลักการที่จะพาไปสู่เป้าหมายนั้นจริง ๆ เช่น หลักการออกแบบที่มันควรจะเรียบง่าย ใช้งานได้จริงอะไรแบบเนี้ย ทีมพัฒนาอาจจะหลงทางไปกับการเอ่อใส่ฟีเจอร์เยอะ ๆ เข้าไว้ เพื่อให้มันดูล้ำดูเก่ง แต่ลืมถามคำถามสำคัญว่า ไอ้ฟีเจอร์พวกเนี้ยมันช่วยให้ผู้ใช้มีพลังมากขึ้นจริงหรือเปล่า หรือกลับไปสร้างภาระให้เขากันแน่ ผลลัพธ์หรือ what ที่ออกมาก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ตอบโจทย์ why อย่างแท้จริงซะงั้น การแก้ไขก็ต้องก็ต้องกลับไปตอกย้ำ clarity of why ให้ชัดเจนในทีมพัฒนาก่อนเลยว่า เป้าหมายเราคืออะไรกันแน่ แล้วก็สร้าง discipline of how ที่มันเข้มแข็งขึ้นมา เช่นกำหนดไปเลยว่าทุกฟีเจอร์ที่จะใส่เข้ามา ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า มันช่วยให้ครีเอเตอร์ทำงานได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น หรือดีขึ้นยังไง ถ้าตอบไม่ได้ตัดทิ้ง หรือการออกแบบต้องเน้นความเรียบง่าย และประสบการณ์ผู้ใช้เป็นอันดับหนึ่งเสมอ ดังนั้น consistency of what ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยออกมา มันต้องสะท้อนวินัยอันนั้นออกมาจริง ๆ อาจจะมีฟีเจอร์น้อยลงก็ได้นะครับ แต่ทุกอย่างต้องใช้งานง่าย และทรงพลังงานจริง ๆ ตามที่ประกาศไว้
โหการมีวินัยในการยึดหลักการนี่มันเหมือนเป็นตัวคุมคุณภาพเลยนะคะ ให้การกระทำของเราไม่หลุดออกนอกลู่นอกทางจาก why ที่ตั้งไว้ น่าสนใจมากๆค่ะ มาถึงกรณีสุดท้ายค่ะ อันนี้เกี่ยวกับหัวหน้าทีมขายที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ หัวหน้าคนนี้พูดตลอดเลยว่าอยากให้ทีมทำงานด้วยใจ อยากให้รักองค์กรไม่ใช่ทำเพื่อเงินอย่างเดียว แต่พอเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ กลับโทษลูกน้องซะงั้น หรือพอทีมทำผลงานได้ดี มีความสำเร็จ ก็กลับชิงเอาหน้าไปคนเดียวเลย
โอ้ อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ ของการขาดความสม่ำเสมอของ what ด้านการกระทำ consistency of what actions ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจภายในทีมแบบโดยตรงเลยนะครับ คือคำพูด communication ของหัวหน้าเนี่ยอาจจะดูดีนะ สอดคล้องกับ why ที่อยากสร้างทีมที่ผูกพันกัน แต่การกระทำ actions ของเขาเนี่ยมันสวนทางกันคนละเรื่องเลย การโทษลูกน้องเมื่อพลาด การเอาดีเข้าตัวเมื่อสำเร็จ มันทำลายสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกปลอดภัย หรือ psychological safety ในทีมอย่างรุนแรงเลยครับ แล้วมันก็บั่นทอนความไว้วางใจแบบสุดๆ ลูกทีมก็จะเรียนรู้ไปเองว่า อ๋อคำพูดของหัวหน้าเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้หรอก แล้วก็จะทำงานแบบ เอ่อ เอาตัวรอดไปวันๆแทน การแก้ไขตามหลัก สาม เสาก็แน่นอนครับ ต้องเริ่มจาก clarity of why ของทีมก่อน ว่าจริง ๆ แล้วเราอยู่ร่วมกันในทีมนี้เพื่ออะไรที่มันใหญ่กว่าแค่ยอดขาย จากนั้นก็กำหนด discipline of how เป็นหลักการร่วมกันไปเลย เช่น เราจะสนับสนุนกัน จะรับผิดชอบร่วมกันทั้งตอนสำเร็จและตอนล้มเหลว หรือเราจะให้เครดิตกันอย่างยุติธรรม และฉลองความสำเร็จด้วยกันเสมอ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ consistency of what ที่ตัวหัวหน้าเองเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างในการกระทำจริง ๆ ให้ลูกทีมเห็น เช่น กล้ารับผิดชอบแทนลูกทีมเมื่อเกิดปัญหาขึ้น แล้วก็ยกย่องชมเชยลูกทีมอย่างจริงใจเมื่อเขาทำได้ดี การกระทำที่มันสม่ำเสมอแบบนี้ต่างหากครับ ที่จะสร้างความไว้วางใจและความผูกพันในทีมได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆหรูๆ
โห ทั้ง สาม กรณีนี้ตอกย้ำชัดเจนเลยนะคะว่า การกระทำหรือ what ที่มันสอดคล้องกับความเชื่อหรือ why อย่างมีวินัยหรือ how เนี่ย มันสำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะในระดับผลิตภัณฑ์ ระดับองค์กร หรือแม้แต่ในระดับทีม มันคือสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือ และนำไปสู่ความไว้วางใจได้อย่างแท้จริงเลยนะคะ ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วไอ้ความไว้วางใจที่เราอุตส่าห์สร้างขึ้นมาอย่างยากเย็นเนี่ย มันจะช่วยขับเคลื่อนการเติบโตให้องค์กรได้ยังไงคะ เหมือนในเอกสารจะมีการเชื่อมโยงเรื่องนี้กับแนวคิดเรื่องการยอมรับนวัตกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ไปว่าทำไมความไว้วางใจมันถึงสำคัญต่อการเติบโต คือกฎเนี้ยเขาจะแบ่งคนตามการยอมรับแนวคิดใหม่ๆ ออกเป็นกลุ่มๆนะครับ ตั้งแต่พวก innovators ที่รับเร็วสุดๆ ไปจนถึงพวก laggers ที่รับช้าที่สุด เอกสารชี้ว่ากุญแจสำคัญในช่วงแรกเลยนะ คือการต้องเอาชนะใจกลุ่มที่เรียกว่า early adopters ให้ได้ก่อน กลุ่ม early adopters เนี่ยนะครับ พวกเขาตัดสินใจจะเข้าร่วมหรือจะซื้อสินค้าเราเนี่ย ไม่ได้อาศัยเหตุผลเชิงตรรกะ หรือข้อมูลเปรียบเทียบอะไรมากมายเป็นหลักหรอกครับ แต่เขาขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ ด้วยความรู้สึกร่วมหรือความเชื่อใน why ขององค์กรเราเนี่ยแหละ เขาพร้อมที่จะเสี่ยง เพราะเขารู้สึกว่ามันใช่ มันโดนใจ ทีนี้ไอ้ความน่าเชื่อถือหรือ authenticity ที่มันเกิดจาก สาม เสาหลักที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสม่ำเสมอของ what มันทำหน้าที่เป็นเหมือนหลักฐานที่จับต้องได้ครับ เป็นเครื่องยืนยันว่า เฮ้ย ไอ้ why ที่องค์กรนี้ประกาศไว้น่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะ เขาทำจริงนะ ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้แหละครับ ที่มันจำเป็นมากๆ มาก ๆ ในการจะไปโน้มน้าวคนกลุ่มใหญ่กลุ่มถัดไป นั่นก็คือกลุ่ม early majority กลุ่ม early majority เนี่ยมีจำนวนเยอะกว่ามาก แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยที่จะทำให้แนวคิดหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยกลายเป็นกระแสหลักขึ้นมาได้ แต่คนกลุ่มนี้เขาต้องการเหตุผลครับ เขาต้องการเห็นข้อพิสูจน์ เขาต้องการความมั่นใจก่อนว่า สิ่งที่องค์กรพูดน่ะมันทำได้จริงนะ แล้วก็มีคนอื่นคือพวก early adopters ได้ลองใช้แล้ว แล้วมันดีจริงนะ ดังนั้นความไว้วางใจที่เราสั่งสมมาจากการกระทำที่สอดคล้องกับ why อย่างสม่ำเสมอ consistency of what เนี่ยจึงเป็นเหมือนสะพานสำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้องค์กรข้ามจุดเปลี่ยนสำคัญหรือ tipping point จากการเป็นที่ยอมรับแค่ในกลุ่มเล็ก ๆ เนี่ยไปสู่การยอมรับในวงกว้างได้สำเร็จครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าความน่าเชื่อถือที่เราสร้างจาก สาม เสาหลักเนี้ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์สวยงามๆเนาะ แต่มันเป็นเหมือนสินทรัพย์สำคัญเลยที่ช่วยลดความเสี่ยงในใจของคนกลุ่มใหญ่ทำให้เขากล้าที่จะก้าวตามเรามา ตัวอย่างของ Apple สมัย Steve Jobs ก็ชัดเจนเลย การที่เขาสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มันสะท้อน Why ของเขา Think Different Simplicity ออกมาได้แบบสม่ำเสมอครั้งแล้วครั้งเล่า มันคือการสร้างหลักฐาน สร้างความไว้วางใจที่ทำให้คนจำนวนมาก พร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ จากเขาอยู่เรื่อยๆ เลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราได้สำรวจเนื้อหาในเอกสารกันวันนี้ สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ การสร้างความไว้วางใจที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การมี why ที่ดี หรือพูดถึง why บ่อยๆ นะคะ แต่คือการใช้ชีวิตตาม why นั้นจริง ๆ ผ่านการมีวินัยในหลักการหรือ how แล้วก็แสดงออกอย่างสม่ำเสมอผ่านทุกสิ่งที่เราทำและพูดหรือ what นั่นเอง
ใช่เลยครับ ความชัดเจน วินัย แล้วก็ความสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของสะพานเลยนะฮะ เป็นสะพานที่เชื่อมโยงความเชื่อที่อยู่ข้างในตัวเรา why ให้ออกมาสู่การกระทำภายนอก what ที่คนอื่นเขารับรู้ได้ พอสะพานนี้มันแข็งแรงความไว้วางใจมันก็เกิดขึ้น คนก็จะกล้าเดินข้ามสะพานนั้นมาหาเราเองครับ ก่อนจะจบกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ดัดแปลงมาจากในเอกสารนิดหน่อย เพื่อให้เราลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับคำถามก็คือ เมื่อเราลองมองย้อนกลับไปที่ความเชื่อ หรือจุดประสงค์หลัก Why ของตัวเราเอง หรือขององค์กรที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่นะครับ มีหลักการปฏิบัติ how ข้อไหนแค่ข้อเดียวก็ได้ ที่เราสามารถเริ่มลงมือทำ what ได้ทันทีเลย และทำได้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ why ของเรามันชัดเจนขึ้น และน่าเชื่อถือมากขึ้นในสายตาคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แต่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ส่งพลังมาก ๆ ของการสร้างสะพานแห่งความไว้วางใจที่แข็งแกร่งขึ้นก็เป็นได้นะครับ